ก็มีการเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส นะคะที่มีการต่อยอดจากคนละครึ่งเดิมโดยมีเป้าหมายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นและก็เพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศซึ่งมีการขยายไปถึงกลุ่มแท็กซี่วินสามล้อเตรียมให้ลงทะเบียนร้านค้าในโครงการรอบนี้เช่นเดียวกันนะซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากคุณกิติชัยล่ำสมุทรผู้สื่อข่าว NBT ภาคอีสานค่ะ
โครงการคนละครึ่ง พลัส รอบนี้เพิ่มประเภทผู้ประกอบการครอบคลุมแท็กซี่มิเตอร์รถตู้โดยสารประจำทางรถยนต์สามล้อสองแถวรับจ้างและพี่วินมอเตอร์ไซค์ โดยผู้ขับขี่ต้องมีใบขับรถสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย อีกทั้งกลุ่มรถรับจ้างที่สามารถตรวจสอบได้เช่นสามล้อถีบ และผู้ประกอบการด้านการขนส่งมวลชนสาธารณะได้แก่รถไฟฟ้าในเขตเมืองรถไฟรถโดยสารและเรือ โดยผู้ประกอบการรายใหม่ต้องเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อรองรับธุรกรรมจากแอปพลิเคชันถุงเงินถ่ายรูปตนเองกับร้านค้ากรณีเป็นผู้ให้บริการสาธารณะต้องมีใบอนุญาตจากนั้นดาวน์โหลดใบสมัครเข้าร่วมโครงการจากเว็บไซต์คนละครึ่ง พลัส ยื่นใบสมัครณจุดให้บริการเช่นธนาคารกรุงไทยหรือที่ทำการอำเภอใกล้บ้าน ขณะที่ผู้ให้บริการแท็กซี่รับจ้างที่สถานีขนส่งอุบลราชธานีบอกว่าโครงการนี้จะสามารถช่วยกระตุ้นให้ผู้สัญจรไปมาหันมาใช้บริการได้มากขึ้น
ก็รู้สึกดีนะที่มีโครงการนี้ขึ้นมาเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ ทางรถบรรทุกรถขนส่งนี่อย่างเช่นแท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์ ก็เดือดร้อนกันมากเพราะว่าไหนจะค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายยังไม่พอใช้จ่ายกันคือถ้ามีโครงการนี้มาช่วยก็ถือว่าเป็นสิ่งดี ก็อยากให้มีตั้งนานได้ละแต่เพิ่งได้ข่าวก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ
ก็ก็คงจะมีลูกค้าเยอะกว่าเดิมอะค่ะเขาคงจะหันมา มาขึ้นวินมอไซค์บ้างอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้วินมอไซค์ก็ลำบากหน่อยเพราะว่ามันมีหลายหลายทางเข้ามา หลายเขาเรียกว่าหลายตัวเลือกอะค่ะ แต่ก็ถ้ามีรัฐบาลเข้ามาช่วยก็คงจะดีกว่านี้อะค่ะ
ในส่วนการบูรณาการกับแพลตฟอร์ม Delivery และขนส่งสาธารณะกระทรวงการคลังจะเสนออัตราค่า จี พี ที่ลดลงเป็นพิเศษเพื่อช่วยเหลือร้านค้าและเปิดโอกาสให้ร้านค้าขยายตลาดสู่ช่องทางออนไลน์มากขึ้น สำหรับขนส่งสาธารณะผู้ให้บริการขนส่งเช่นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีใบขับขี่สาธารณะที่ถูกต้องสามารถเข้าร่วมโครงการได้ โดยได้ทำการเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกและกระทรวงคมนาคมเรียบร้อยแล้ว ทำให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งในการชำระค่าบริการได้เลย
สำหรับกลุ่ม Delivery Food นะคะ มันเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของประชาชนรุ่นใหม่นะคะ ที่จะอำนวยความสะดวกโดยที่ไม่ต้องเดินทางนะคะ อันนี้ก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ โดยสามารถกดได้ที่บ้านเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตอบสนองไลฟ์สไตล์สำหรับร้านค้านะคะ สามารถสมัครได้เป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มเดิมนี่คือที่เป็นถุงเงินเดิมเนี่ยสามารถกดรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ กลุ่มใหม่มีสองกลุ่ม กลุ่มที่อยู่ในฐานของภาครัฐอยู่แล้วเนี่ย เช่นฐานสรรพากรหรือกรมการขนส่งพวกนี้นะคะ สามารถสมัครได้สองช่องทางก็คือ walk in ไปที่ธนาคารกรุงไทย หรือ สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทยถุงเงิน ดอท คอม นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่อยู่ในฐาน ก็คือต้องปริ้นใบสมัครไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือปลัดเทศบาลรับรองว่าท่านมีร้านค้าจริง โดยถ่ายรูปหน้าร้านนะคะ ไปเพื่อยืนยันว่าท่านมีร้านจริงด้วยนะคะ
โครงการคนละครึ่ง พลัส มีเป้าหมายอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจรวม แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาท แบ่งเป็นเงินสมทบจากภาครัฐ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท เงินใช้จ่ายของประชาชนอีก สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยจะเปิดให้ใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อและฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในช่วงไตรมาส สี่ ได้อย่างมีนัยยะสำคัญ นอกจากนี้โครงการคนละครึ่ง พลัส ยังเป็นการกระจายรายได้สู่ตรอกซอกซอยในชุมชนอีกด้วย ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงาน